จะมาแก้รูบิคโมยูทั้งหมดในบ้านนั่นเอง เจองานช้าอย่างเงี้ยทุกคน เฮ้ยสูตรผิดโอ้ไม่
ช้าจังเลย
ถ้าคุณต่ำกว่า15ได้นะคุณอยากได้อะไร
อยากได้ที่จับเวลาเหมือนที่เขาแข่งนะครับ
ถ้าไม่เกิน15จัดไปที่จับเวลา
ได้ สวัสดีครับวันนี้อยู่ช่อง อิคคิว
เลบอน
Family Fun วันนี้เราเจองานช้าอย่างเงี้ยทุกคน
ทำไมครับ
วันนี้เราจะมาแก้รูบิคโมยูทั้งหมดในบ้านนั่นเอง
โอ้
<laughs> ในวัน
หลังจากที่เรารีวิวโมยูทั้งหมดในบ้านไปเนี่ยคือแบบเพื่อนๆขอให้เราแก้ทั้งหมดและดูมันเยอะมากทุกคนแบบโอ้โห ท้อเลยครับ
ถึงกับท้อเลยเหรอ
ใช่แต่ไม่เป็นไรช่วงปิดเทอมเราจัดให้เพื่อนๆได้หมดทุกอย่าง แต่ก่อนอื่นก็เพื่อนๆก็ฝากกดไลค์และกดติดตามให้กับพวกเราช่อง EQ LeBron Family Fun ด้วยนะโอเคมาเดี๋ยวเรามาทำมั่วกันเลยนะ โอเคครับตอนนี้เราก็ได้ Scramble เสร็จแล้วนะครับเนี่ยเอามาเรียงกันก่อน
โอ
ก็เดี๋ยวเราจะ
้
จับกับเครื่องจับเวลานะครับนี่ก่อนอื่นเปิดก่อนโอเคเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะเริ่มแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเริ่มจาก 2 2 3 3 แล้วก็พีระมิดแล้วก็ 4 4 แล้วก็6 คูณ 6นะครับ
ก็คือผัดกันแก้คนละลูกนะครับ โอเคครับพร้อมไหมครับ
พร้อมครับเดี๋ยวไอคิวเริ่มก่อนนะบอล3
พร้อมแล้วครับ
2 1เริ่ม
เวลาเดินครับ2 คูณ 2ลูกแรกครับ
ตอนนี้เขากำลังทำคอร์ส
ลูกนี้ไม่มีแม่เหล็กครับ
เขามาดีนะครับแล้วเขาก็
2 คูณ 2 เหมยลองครับ
POL มาปั๊บปั๊บ
โอเคครับ
สู้เขาเลยบอลจัง
โอ้ทำไมตื่นเต้นเนี่ย
อันนี้เป็นลูกไหนครับเนี่ย
อันนี้เป็นหมี่รองแต่มีแม่เหล็กครับ
โอเคครับ
เฮ้ยจึบจึบจึบ
มี RS2M ครับ
เฮ้ยโอ้ได้สูตรนี้ย่ำแย่จัด
อู้
เอาเลวอน
โอเคครับตอนนี้เครื่องจะผ่านไป 36 วิแล้วครับโอเค3
เดี๋ยว 3 คูณ 3
คูณ 3 ลูกแรกครับ
นาน เฮ้ยหลุดมือ
ลูกนี้ไม่มีแม่เหล็กครับ
โอเคครับตอนนี้เลบอนกำลังเก็บคอร์สเวลาเอ้ยเวลาดีครับยังไม่ถึง50วิ
อุ้ย
เลบอนเขาถือว่ามาดีครับต้องมาดูว่าลูกนี้เนี่ยเลบอนจะใช้เวลาไปเท่าไหร่นะ
ไม่ต้อง
โอ้แต่เหมือนว่าตอนนี้เขายังชั้น2ไม่เสร็จเลยครับหยิบลูกมาตั้งนานแล้วครับ
คือแบบ
โอเคครับตอนนี้กำลังเก็บ
ผมผิดหวังมากเลยอ่ะ
<laughs> กำลังเก็บคีโฮนะครับเพื่อนๆยังไงเลบอน
ใช้เวลาไปเยอะมากครับลูกนี้ของเลบอน
โอ้โหเริ่มที่30ตอนนี้อะไร
ใช่คือแบบ โอ
เฮ้ยเหลืองเต็มแล้วค้รับ ใช่ไหม
ลูกนี้ไม่มีแม่เหล็กกดไปเกือบ50วิแล้วครับตอนนี้
โอ้โห
โอ้อะไรเนี่ย
โอเคครับ
โอเคครับลูกนี้มีแม่เหล็กครับมีรอง
คิวต้องกู้เวลากลับมาครับแต่เขาจะกู้หรือว่าเขาจะทำให้ทีมแพ้กันครับมาดูกัน พอจะไม่เสร็จนะครับ
อ่ะขอยังไม่เสร็จ
เอ้ยพูดผิดเอสพียังไม่เสร็จชั้น 2เสร็จแล้ว
เอฟเสร็จแล้ว
หน้าบนเต็ม สุดจบ
POL รีบรีบรีบโอ้โห
บอลไป โอ้เต็มปาก โอเคครับ อันนี้คือ RS3M นะครับโอเคเลยมาดูว่าเลบอนจะใช้เวลาไปเท่ารุยเฮ้ยจึ๊บจึ๊บจึ๊บเฮ้ยลูกนี้เลบอนถือว่ามาดีจัดเลยทุกคนชั้น
โอ้สุด อุ้ยได้เลยอ่ะ
2 นาที 5 วิครับตอนนี้
2จะเสร็จแล้วครับ ก็ถือว่ายังอาจจะแย่มานิดนึงครับเวลาเก็บเลบอนชั้น2เสร็จแล้วเหลืองเหลือง
เหลืองโอ้
เหลือง หน้าบนเต็มแล้วเพื่อนๆแล้วก็สูตรวายเพิ่ม
เหลือง ชีวิ
วางเร็วๆ
ว
สูตรยากเลยครับ
วางแบบบิดเบี้ยว
เลบอนเอาลูกนั้นไปดูรอเลยครับ
ลูกไหนลูกนี้
ลูกต่อไปครับแต่อย่าเพิ่งหมุนนะครับ
ไม่หมุนแอบหมุนดีกว่า
หยวนให้นิดนึงครับ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยงานแหละ
เขาถ่วงเวลา
ตอนนี้จะ3 นาทีแล้วครับตอนนี้
ใช่ครับงานงอกแล้วครับเพื่อนๆครับ
คำสูตรพลาดนะคะดู แล้วก็สูตรพลาดไปอีกหนึ่งครับ
ไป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 อันนี้ผมหยิบมาดูได้เลยไหมครับ
ดูได้ครับ แต่ดูเสร็จไปภาคเขาหน่อยนะครับ หรือคนดูคุณทำไปภาคไปครับมัน
ตอนนี้นะครับผมกำลังจะทำชั้น2เก็บ F2L โชว์แอปฟ้าที่คิวเขาสอนมาแบบ
เดี๋ยว อุ้ย เร็วๆด้วยครับ อุ้ยเวลายังไม่ถึง4 นาทีเลยเลยบอล
ดีมากเลยนะครับแล้วเราก็จะ
หวังไว้สัก15 นาที
เก็บ อันนี้โอ้ย
แก้หมดนี่มือหงิกแน่นอนครับวันนี้ครับตอนนี้ทำเวลาไปเกือบ3
สุดจบ สุดจบ
นาทีครึ่งครับ
เก็บ
โอเคครับลูกต่อมาครับ
โอ้โห
ได้ Super IS 3M ครับ
ใช่เป็นลูกที่ผม
หัวมึงแก
จึ๊บแล้วก็สูตรนี้
เขาถึงไหนแล้วครับ
หน้าบนครับหน้าบน
เขาถึงหน้าบนแล้วเขาได้สูตรใบเพิ่มหรืออะไร
ไม่ใช่ไว้เพิ่มเอเพิ่ม
ชุบชุบชุบ โอ้
เดี๋ยวเรามาดูน้องในบอลกันนะคะ <laughs> ตอนนี้เลบอนกำลังเก็บชั้นที่
เอ้ยชุบ
2 นะครับก็คือเก็บคีโฮนะครับเพื่อนๆมาดูกัน
ชุบ
เฮ้ยเหลืองยังไม่เต็มนะครับโหช้ามากโอเคได้สูตร A เพิ่มผมจะเริ่มแล้วนะครับใน3
เหลืองเต็มแล้ ว
2 1 เริ่ม
ตอนนี้ผ่านไป4 นาที 11 วิครับต้องกู้เวลากลับมาครับได้หัวเม่งไปใช้ครับ
เฮ้ยนี่หัวเหม่งแม็กเล่บอกเลยว่าลื่นมากครับแต่ลื่นบางทีก็ลื่นไปนะเพื่อนๆ โอเคแล้วก็ เฮ้ยสูตรผิดโอ้ไม่นะ โอเคครับเพื่อนๆเลบอนลูกต่อไปเป็นหัวเหม่งแม็กเลฟนะครับนี่ครับหัวเหม่งแม็กเลฟยังไงมาดูเขากันผมดูลูกต่อไปรอเลยกันละกันนะเพื่อนๆ
ตอนนี้ผมก็กำลังจะเก็บชั้นสองแล้วก็เก็บชั้นสองอยู่ในณตอนนี้
โอเคครับรอกันครับเลบอนกำลังเก็บชั้นที่2ผมก็ดูลูกรอเลยครับจะได้
เก็บชั้นสองเสร็จแล้วนะครับแล้วผมจะทำ
เฮ้ยเอาอ่ะ
OLL นะครับทำ OLL เสร็จยังไง จ้าจังเลยเอ้ยชึบชึบชึบ
โอเคครับเลบอนยังไงเฮ้ยสุดจบผมก็เริ่มเลยนะครับ
โอเคครับคิวครับ
จึ๊บจึ๊บจึ๊บ
5 นาทีไปแล้วครับตอนนี้
ตะคิ้วค่อยโล่งอกหน่อย
พ่อคิดว่าตอนนี้น่าจะใช้เวลาไปประมาณ
เฮ้ยจึ๊บจึ๊บจึ๊บ
พ่อให้15 นาทีอ่ะเพราะมันมี4 คูณ
โอ้
4กับ6คูณ 6 ดูครับว่าภายใน15นาทีเขาจะแก้หมดหรือเปล่าครับ
ไม่หมดแน่นอน
ไปเลยบอลไปไปไปเลยบอล
อันนี้งานหนักครับเขาเรียกว่างานหนักเลยแหละ
เลบอนเล่นตะคิวไม่ค่อยถนัดนะครับ
ใช่ครับ
ไม่เล่นถนัดแต่ว่าเล่นไม่เป็นนะไอ้เล่นไม่ค่อยเป็นนะอะไรเงี้ย
<laughs> อ๋อ
เล่นถนัดแต่เล่นไม่ค่อยเป็นอะไรของคุณ
<laughs> คืออะไรอะ
ประมาณนั้นแหละนะ
โอเคครับ
ไม่อยากพูดเยอะแล้วคลิปนี้ผมเป็นตัวเด่นมาหลายครั้ง
อ๋อเป็นตัวเด่นมาแล้วเป็นตัวไฮไลท์
ในคิวเขาไม่พูดเลยเลยอ่ะ
โอเคเสร็จแล้วครับ
อุ้ย เฮ้ยเสร็จแล้วโอเคครับเดี๋ยวผม
ผม
จบ skill ลูกนี้จะไปต่อที่พีระมิดนะครับ แต่เวลาใช้ได้นะ6นาทีเพราะแกนใช้เวลานานกว่านี้อ๋อแกนมีงูมีอะไรหลายอย่างใช่ไหม
แต่งูมันง่ายไงแกมันจำไม่ได้แล้วว่านานตรงไหนนะ
โอเคครับ
อุ้ยผมต้องมาโอ้โหสูตรนี้ยากด้วยต้องมาใช้สูตรนี้อีกสูตรนี้ก็ยังจำสูตร
มีเพื่อนๆขอมานะให้สอนรูบิค cube ครับเดี๋ยวคิวต้องทำหน่อยนะครับ
ต้องฝึกเพิ่มครับบอกเลย
ผมจะเริ่มนะภายใน20 29 28
ไป
10อุ๊ย
โอเคครับมาครับ6นาทีครึ่งครับ
เครื่องจับเวลาแบตจะหมดแล้ว
ครับพีระมิดของเลบอนครับลูกนี้ไม่มีแม่เหล็กยังไงครับ
เนี่ยเลบอนเขาเคยได้ PR 6 วิเลยนะ
อุ้ยสูตรที่คิวบอกมาครับ
ยังไงยังไงอุ้ยภูมิใจเลย
สวปฟ้าฟ้าปุ๊บปุ๊บปดีปีปั๊บปั๊บบูม
อู้
ครับตอนนี้
ดู ผมเกลียดมากเลยเสียงเนี้ย เฮ้ยโอ้โหได้สุดโชคร้ายครับ ไปเลบอนไปเลบอนไป
ไปไปไป
ถ้าเขาไม่หยิบลูกนี้ไปดูเพิ่งจะหยิบไปดู
โอ้โหอะไรเนี่ยผมดู 4x4 ก่อนเลย
เฮ้ยผมดูลูกกูชุบชุบ
เฮ้ยผมว่าเวลานี่โอ้โหเฮ้ยจริงๆมันไม่นานนะแต่มันจะนานตรง 4x4 นี่แหละ
โอ้ โอ้ทำสูตรพลา
เลบอนเลบอน
ด เขาเรียกว่าห่วยขั้นเทพ
เลบอนเร็วๆเลบอนเลบอนโอ้ยอีกรอบ
โอ้อะไรเนี่ย
โอ้ยเร็วๆเร็วๆ เดี๋ยวเริ่มเลย
4x4 ลูกแรกครับ
โอ้ โห
เฮ้ยได้โมยูอ่ะทุกคน
คุณมาหยิบโมยูครับขี้โกงครับดาวลูกไม่มีแม่เหล็กให้น้องไปครับ
ฮะ เอา
เป็นพี่ที่ดีมากใช่ไหมเลบอน
พี่ชายที่แสนดีครับ
อยู่แล้วครับเพื่อนๆผมนี่แบบคนดีครับจิตใจงดงาม
แสนดีนะ
โอเคครับ
ปกติ 4x4 คิวใช้เวลาเฉลี่ยประมาณเท่าไหร่ครับ
เขาเรียกอะไร1นาทีไปๆ2นาทีต้นๆประมาณ2นาทีส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่จะได้1นาทีแบบ1ไม่เกิน1นาทีไม่เกิน2นาทีอะทุกคน
อ๋อตอนนี้ไม่เกิน2นาทีแล้วเหรอเฉลี่ยส่วนใหญ่ อะไรของเขา
<laughs> ดูสิ
อ้าวใครไปหยุดเวลาครับทำไมเวลาหยุดอ่ะ
เอ้าเวลาดับเรวันดูซิในเครื่องนั้นมันยังเปิดอยู่เปล่า
เปิดอยู่
โอเคครับ
8 นาทีแล้วเหรอเนี่ย
เอ้ยทำไมที่หน้าจอหยุดนะครับเดี๋ยวต้องไปดูครับ
น่าจะแบตหมดนะทุกคน
โอเคครับ
แล้วก็เอ้ยชึบ ชึบชึบชึบ
ตอนนี้คิวเขากำลังจะ
แก้ไปครับแก้ไปเรื่อยๆครับ
เก็บเอ็ดครับ
ตอนนี้เรามาหยุดที่เวลาตรงนี้นะครับแต่ว่าเครื่องจับเวลายังวิ่งอยู่ครับ9นาทีครับ
คือแบบเราแก้นานเกินจนเครื่องจับเวลาแบตหมดอะทุกคน
9นาที26ครับตอนนี้
เลบอนเลบอนพร้อมยัง
โหขนาดกล้องยัง error ครับทำนานจัดครับ
เลวอนถ้าลูกนี้เลวอนต่ำกว่า1 นาทีนะเราจะซัด10 นาทีแน่นอน
10 นาทีลูกบอลเลบอนไม่ต่ำกว่า1 นาทีอยู่แล้ว
ไม่เลยมันต่ำกว่า3 นาทีเลยนะ
ก็เขาพูดถึง1 นาที
เดี๋ยว
โอเคครับลูกนี้เลบอนเขาตั้งใจมากครับเหมือนเขาเอาจริงครับ4x4นี่เขาแก้เฉลี่ยประมาณ3 นาทีแล้วครับ
ประมาณ
ประมาณ4 นาทีครับ
<laughs> ก็คือ3 นาทีไปปลายถึง4 นาทีต้นๆใช่ไหมบอล
จ้า
โอเคครับ
ครับพูดชื่อ
ไม่แก้ด้วยครับ
คือเวลาตอนนี้คือ
อย่ามัวแต่คุยเยอะ
โอ้ทำเอ็ดผิดทำคอผิดเอา
เวลาตอนนี้คือมันดับไปแล้วมันหยุดครับ
โอเคไม่เป็นไรครับตอนนี้ดูเวลาจากตรงนี้ก็ได้ครับนี่
นานจัดแบตจะหมด ได้
ดูจากกล้องก็ได้ครับ
ล่าสุดคือ9 นาที 6
โอเคตอนนี้ที่พ่อถ่ายอยู่ประมาณ10 นาทีครับ
ผมว่าน่าจะมีสิทธิ์ต่ำกว่า15อยู่นะ
ถ้าคุณต่ำกว่า15ได้นะคุณอยากได้อะไร
ผมอยากได้กองชื่อ
โอ้โหคุณมีกองอยู่แล้ว
<laughs> อยากได้ที่จับเวลาของที่เขาแข่งอะครับ
ถ้าไม่เกิน15จัดไปที่จับเวลา
ได้โอ้โหแล้วตอนนี้มันน่าจะ10 นาทีแล้วเนี่ย
ตอนนี้เท่าที่ดูจากนี้11 นาทีแล้ว
เฮ้ย
6เหลือ6คูณ6ยังไงคุณก็เกินครับคุณนิคิวเนี่ยผมว่าอันนี้ก็เกิน15แล้วตั้งแต่เขาเนี่ย
เลบอนคุณไม่ต้องมาเก็บทีเดียว2 อันเลบอน
อะไรเนี่ย
โอ้ยอย่าเก็บทีเดียว 2 อันโอ้
ไม่ผมหาไม่เจอ
ย
หาไม่เจอ
เดี๋ยวทะเลาะกันครับ
เร็วเร็ว
ต้องสามัคคีกันครับ
เร็วเร็ว
แล้ว6คูณ6โอ้ปกติเขาแก้เป็น10 นาทียังไงก็
ถ้าต่ำกว่า15เราจะได้ที่จับเวลานะบอลอย่างน้อยถึงแบบอีกจะแก้นานแต่ว่าเลบอนก็แบบทำเวลาให้เร็วๆหน่อยทำพอวิตี้เลยเลบอนดีดีดี
แต่ไงคลิปนี้ก็ไม่เสียกันครับเพราะว่าตอนนี้13 นาทีแล้วครับเหลือเวลา2
แล้ว
นาทียังไงก็ไม่ได้ครับ6คูณ6ครับ
นี่ครับ6คูณ6
เฮ้ย อ้าวเฮ้ย6คูณ6ทำไมเหมือนทำเป็น2คูณ2อ่ะ
เอาก็ป๊าไม่ได้บอกว่าให้แก้6คูณ6เป็นอะไรไง
โอ้โห เลบอนช่วยด้วย หรือว่าอยู่ในกติกา
อยู่ในกติกาก็แก้6คูณ6ไง
ผมว่าเดี๋ยวเราค่อยบิดดีกว่าเราถึงสักแบบ4 นาทีแล้วเราค่อยแบบบิดจบนะบอลเนาะ
ให้มันขาดรอย
อ๋อโอเคโอเค
ใช้เวลาไป13 นาทีครึ่งครับผมสนุกไหมแก้รูบิคโมยูทั้งหมด
สะใจ
สนุกมากเลยครับน้องบอลเนาะสนุกมากเลยนะ
มากครับ
อันนี้เป็นครั้งแรกที่ผมเห็นเลบอนพูดสนุกมากแบบเต็มใจนะครับ
อ๋อพ่อแก้ได้ดีขึ้นเหรอ
ใช่
แล้วปกติผมพูดอย่างนี้ครับ มาก มาก
โอเค
22 ลูกใช้เวลาไป 13 นาทีนะครับถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากให้เราเนี่ยทำคลิปแบบนี้ก็คอมเมนต์มาได้เพราะว่าช่วงนี้เราปิดเทอมนะเราว่างมากใครอยากให้เราทำอะไรก็บอกมาได้เราจะรีบจัดมาให้เลยนะครับโอเคก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกด
ติดตามไว้กดไลค์กดไลค์กดไลค์ก่อน
<laughs> ไลค์เลย กดไลค์และติดตามให้กับช่อง EQ
เลบอน
Family Fun ด้วยครับสวัสดีครับบ๊ายบาย